เงินช่วยเหลือสงเคราะห์ผู้สูงอายุที่อยู่ในภาวะยากลำบากได้ครั้งละไม่เกิน สามพัน บาท ปีหนึ่งได้ไม่เกิน สาม ครั้งต่อคนนะครับ ซึ่งเป็นเงินที่ภาครัฐโดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นหน่วยงานหลักในการช่วยเหลือผู้สูงอายุทั่วประเทศที่อยู่ในภาวะยากลำบาก ซึ่งผู้สูงอายุสามารถลงทะเบียนขอรับเงินช่วยเหลือนี้เองได้ หรือประชาชนทั่วไปที่พบเห็นผู้สูงอายุที่อยู่ในภาวะยากลำบาก เป็นผู้แจ้งเรื่องลงทะเบียนแทนก็ได้นะครับ ซึ่งสามารถลงทะเบียนได้ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือว่าพม.ทุกจังหวัดทั่วประเทศ หรือว่าเบื้องต้นไปลงทะเบียนได้ที่เทศบาลอบต.ที่ว่าการอำเภอหรือสำนักงานเขตถ้าอยู่ในกรุงเทพนะครับ เงินช่วยเหลือสงเคราะห์ผู้สูงอายุที่อยู่ในภาวะยากลำบาก ได้ครั้งละไม่เกิน สามพัน บาท ปีหนึ่ง หนึ่งคนได้สูงสุดไม่เกิน สาม ครั้งนะครับ ซึ่ง สามพัน บาทนี้อาจจะช่วยเหลือเป็นเงินสด หรือเป็นสิ่งของจำเป็นในชีวิตประจำวัน แล้วแต่ทางเจ้าหน้าที่จะพิจารณาตามความเหมาะสมนะครับ ก็ไปติดต่อยื่นเรื่องได้ทั่วประเทศในพื้นที่ที่ผู้สูงอายุอาศัยอยู่ครับ